เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup
สิบห้านาฬิกาสิบนาทีร้อยเอกธรรมนัสไม่หวั่นซักฟอกพร้อมแจงทุกประเด็นยืนยันจะทำให้ดีที่สุดพร้อมยอมรับผลคะแนน สิบห้านาฬิกายี่สิบสองนาทีอนุชาพาอาญาสิทธิ์ผู้สมัครเลือกตั้งซ่อมเขตสามนครศรีธรรมราชจับสลากได้เบอร์สี่ขอมั่นใจประชาชนให้ความไว้วางใจเป็นตัวแทนเข้าสภาสสภาคใต้ สิบห้านาฬิกาสี่สิบเอ็ดนาทีผลปาล์มราคาพุ่งแตะ เจ็ดบาทห้าสิบสตางค์ต่อกิโลกรัมดันราคาน้ำมันปาล์มพบในห้างขายสูงสุด สี่สิบเก้า บาทจำกัดการซื้อสามขวดหวังกระจายสินค้าทั่วถึง ล่าสุด สิบห้านาฬิกาห้าสิบสี่นาทีเลขาธิการสสช.ย้ำเศรษฐกิจไทยแกร่งรอนำเข้าวัคซีนเล็งออกมาตรการฟื้นฟูขอทุกคนช่วยกันระงับยับยั้งการระบาดโควิด สิบเก้า
เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup